น้องใหม่เมืองชุมแพคือหมอลำอ้อแตกเป็นไปทั่วไปทีบ
อย่าจริงจังหลาย เกิดเป็นคน
เออ
เจ้าว่ามักข่อยมันก็เป็นเรื่องของเจ้า เมื่อก่อนถามว่าทุกข์ไหมทุกข์ที่สุดเลย
เออ อืม
ง่าย ๆ เลยคือจิตใจอย่าบอด ถ้ามันบอดมันก็มองไม่เห็นความดีของคนอื่น
เออ
มึงจะทำดีให้ตายกูก็ไม่ชื่นชมแต่ลารักมานะลูก
อึดรถดีเลย มาบอ
เฝ้าคอยพี่โทรฮัลโหลฮัลโหล มางอ บ่มี
ครั้งที่แล้วแม่เราสัมภาษณ์กันที่ท็อปไลน์วันนั้นอ่ะมันกลายเป็นแบบคนเศร้าหมองคนดูเครียดเครียดคนดูกังวล
ถูกคนถูกที่ถูกเวลา มันจะมีคุณค่าและทรงพลัง ถ้าใช้คำว่าฟ้าหลังฝนได้ไหมอีแม่ใหญ่เราบอกหยอกแม่
ว่า
ไม่ เขาคือว่าเธอถือเลขกระดอกกระเดียแท้
อืม
แม่ ผู้ขาย่านเจ้าของเลยล่ะ
สบายใจขึ้นบอกก็เขาว่าเป็นน้องใหม่เสียงอีสาน
รับผิดชอบกับคำพูดตัวเอง
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะอธิบายเป็นคนที่ชัดเจน
อืมคำถามใดต่อจากนี้ตอบได้ตอบคำถามใดที่รู้สึกว่าตอบเราไม่สิส่งผลต่อดราม่าแม่บ่ตอบบ่เป็นหยังผมสิถาม พี่น้องครับผมหนุ่มเจียระกับจิระเล่นจิระเล่านะฮะของช่องหมอลำแม็กซ์ขออนุญาตอัปเดตกับคนที่พาผมเอารถทัวร์มาลงแน่ <laughs> คุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพแต่ว่านามสกุลให้อัปเดตดีกว่า
สบายดีพี่น้องปองปาย คุณแม่น้องใหม่ท็อปไลน์ดบอนเสียงอีสานอยู่นี่นะจ้า
แล้วก็อะไรนะเรคคอร์ดเรคคอร์ดอะไรนะ
อ่าบุญสัมพันธ์เรคคอร์ดค่ะสบายดีพี่น้องค่ะ ที่ฮักและคิดฮอดคิดถึง
นามสกุลหลายแห้งคุณแม่คอย
อุ๊ย
แต่ว่าปัจจุบันนี้เอาเอาคุยกันแบบนี้เลยพี่น้องครับคุยกันแบบเรียวๆอยู่รถคุณแม่นะฮะเออคุณแม่น้องใหม่ฮะเป็นยังไงครับกับความเป็นน้องใหม่เสียงอีสาน
ค่ะ ค่ะ โอ้ยเลิศหลายพี่น้องเลิศหลายเลิศแห้งค่ะเอ่อตอนแรกแม่ก็ยังไม่ไม่รู้นะว่าแววตาและสีหน้ามันจะบ่งบอกขนาดนี้อะเนาะ
เออ นั่นนั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เอาทำแบบนี้ก่อนดีกว่า
<laughs>
สบายใจขึ้นบอกก็เขาว่าเป็นน้องใหม่เสียงอีสาน
มันเลิศอ่ะลูก
อืม
คำเดียวน้อยๆสั้น ๆ เลยคือว่า อืม มันมาสัมผัสกับครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ
อืม
ลูกๆทุกคนทำไมเขาน่ารักกันอย่างนี้แบบ
อืม
ทุกคนเลยนะ
อืม
ตั้งแต่ก้าวแรก ตอนตอนแรกอีแม่ก็คิดยากว่าป๊าดไปฮอดบ่กล้าลงรถเด้ สิมีคนเว้านำแม่บ่น้อว่าซั่นว่า
อืม
มันไปไปเพิ่นก็เอิ้นไปเลยเนาะพอไปลูกอ้าแขนกอด ลูกอ้าแขนกอดแบบแม่นี่คือน้ำตาไหลเลยแบบว่ามัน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 เกินน่ะลูก
อืม อืม
มันเกินมันมันเหมือนเขาเขาถ้าใช้คำว่าฟ้าหลังฝนได้ไหม
อืม
เพราะว่าบางบางบางทีเนี่ยเนาะคนเฮามันเราเราจะรู้ว่าเราต้องต้องอยู่กับอะไรเนาะ
อืม
แล้วความสบายใจคนเราถ้าถ้ามันสบายใจอะ
อืม
ตั้งแต่ก้าวขาออกเลยตั้งแต่ก้าวขาที่รู้ว่าจะได้อยู่เสียงอีสานมันถูกหวยเออ
อืม จริงเหรอ
เฮ้ยสิ่งนี้มันมหัศจรรย์ที่สุด
เออ
เพราะว่าในชีวิตเราเมื่อก่อนเราไม่เคยแบบว่าเป็นคนโชคดีเรื่องเรื่องแบบเทวดาให้โชค
อืม
แค่แม่ไปกินข้าวอย่างเงี้ยเนี่ยวันเนี้ยวันนี้เอาจริงวันเนี้ยมาเสียงอีสานมามาที่
ตอนเข้ากรุงเทพ
กทมอ่อนกรุงเทพเนาะมื้อนี้แม่ก็ไปซื้อของแม่ก็ตังมันเก้าร้อย
อืม
เก้าร้อยยี่สิบเก้าบาทแม่บอกว่าเออเดี๋ยวมึงออกฮานอยเด้อสองเก่ามันจะเป็น <laughs> มันออกจริงๆ
อืม มาอีหลีติ เออเอาแสดงว่าแสดงว่าชีวิตต่อจากนี้แม่ใส่คำหนึ่งแหละครับว่าฟ้าหลังฝนเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ลงตัวไปทั้งทุกอย่างเลยถูกป่ะแม่
ใช่ลูก
อืม
มันมหัศจรรย์นะถ้าถ้าเป็นคำว่ามหัศจรรย์มันใช้ได้ไหม
แล้วแล้ว อืม
คือเราเฮาก็สบาย
เออ
มันสบายไปหมดเลยพอพอก้าวก้าวออกจากชุมแพใช่ไหม
เออ
อ่าอย่างมื้อเนี่ยไม่สามารถอุดรประมาณเนี่ยลูกมันจะตรงส่วนมากมันจะตรงกับวันที่หวยออกเลยวันที่หนึ่งวันที่สิบหกอย่างเงี้ย
อืม เออ
แล้วมันก็ได้เฮอยู่กลางทางหรือว่ามันก็มันก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ไง
เออ
พอเราเข้าไปที่บ้านหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านบ้านบ้านตองห้าเนาะ
นั่นคือมือแรกที่ก้าวเข้าไปเล่นบ่เออ
ใช่ วันแรกที่ก้าวเข้าไปนี่แม่ไปไหว้ปู่กับย่าก่อนไปไปไหว้ที่ศาลปู่ก่อน
ไปไทยมาทำความสะอาดพร้อมอืม
แม่ใช่ไปทั้งแม่ก็ไปสั้นเนี่ย
อืม
กุ้งลิงกุ้งลิงปุ๊บมันก็ตกมันก็เป็นเลขสามแม่ก็เลยบอกว่าสั้นอีกรอบสองปุ๊บลกมามันก็เป็นเลขสามอีกแม่ก็บอกว่าปู่เอาให้แค่นี้บอก
อืม อืม
มันก็ศูนย์สามแล้วก็สามสาม
อืม
แล้วมันมาตลอดเลยนะ
อืม
แล้วแล้วล่าสุดวันนั้นที่แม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 ่ก็ถูกที่ว่าพ่อพ่อหลอดเนาะแม่ก็จะไปบอกพ่อหลอดบอกพ่อปู่คุณเดชบอกเทวดาอยู่ที่นั่นตลอดจนจนตัวเองก็ตกใจตัวเองเหมือนกันลูกนึกกลัวตัวเองเหมือนกัน
อืม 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 อืม
เพราะว่าบางวันมันมันมันถูกไงตั้งสี่รอบ
อ่า
มันก็มันก็ไม่ได้ซื้อเยอะก็คือปกติเราไม่ได้เป็นคนเคยเล่นหวยแต่ว่าอยู่ๆมัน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 อยากอยากจะท้าทายไหม
เออ เออ
ท้าทายว่าปู่เอ้ยสาธุแม่ก็ประมาณนี้เนาะเทวดามีอีหลีบ่เจ้าค่ะคันมีอีหลีนี่เฮ็ดให้ลูกเห็นเลยได้บ่
เออ อืมอืม
ลูกขอได้บ่ปาฏิหาริย์นี่นะ
อืมอืมเป็นแบบนั้น
มันจะมีความรู้สึกท้าทายอย่างนี้
เออเออเออ
ถ้าได้นี่ปู่ได้ลูกสิอันเอานี่เอานี่นี่มาถวายปู่เด้อแล้วในวันที่แม่ต้องเอาเหล้าไหใกล้โตเอาเหล้าลาบต้มไปวันที่มันได้เยอะวันนั้นน่ะ เพิ่นก็มาเข้าฝันแม่ไง
เออ
แม่ไปนอนอยู่อยู่อุดรแม่เพิ่นก็มากันทั้งหมู่บ้านเลยแม่ก็อีหยังวะ
เออ
ก็ก็ประมาณว่าย่านบ่เชื่อบ่เนาะว่าเพิ่นอยู่หั่น
เออ
เหมือนแบบว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งที่เพิ่นดูแลรักษาแม่ลูก
ครับ
เพิ่นจะสื่อถึงคนที่เราศรัทธาเนาะเราไม่ได้งมงายแต่เราเราเฮาบ่ได้งมงายแต่เฮามีความรู้สึกว่าถ้าแน่จริงก็มาเลยเพราะเราเป็นคนปฏิบัติอยู่แล้ว
เออ อ่า
เออ
ที่นี่เดี๋ยวแม่เอาผมขอ คือเก่าเด้อคำถามใดต่อจากนี้ตอบได้ตอบคำถามใดที่รู้สึกว่าตอบเราไม่สิส่งผลต่อดราม่าแม่บ่ตอบบ่เป็นหยังผมสิถาม
ครับ
เพราะแม่บอกเรื่องอันนี้มาหลายๆเนาะทั้งความเสื่อหลังบ้านทั้งการแสดงบนเวที น้องใหม่เมืองชุมแพคือหมอลำอ้อแตกเป็นไปทั่วไปทีบแม่ว่าจังใดกับเรื่องนี้ประโยคนี้
อ่าอันนี้มันแล้วแต่มุมมองของคนนะลูกถ้าคนบ่ฮัก ถ้าคนเขาไม่ชอบเราต่อให้ทำดีให้ตายยังไงมันก็ผิดอยู่ดีคนมันมีอคติ
เพราะว่าเห็นหน้าเวทีกะกะเป็นอีกแบบมันจังสันจังซี่หลังบ้านก็ไปเอ่อมันคือมันคือคอมเมนต์เหล่านี้ผมเห็นเยอะอ่ะนึกออกปะ
เออ อือฮึ
ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะแม่คิดจังไดก็เขาว่าแบบน้องใหม่เมืองชุมแพหมอลำอ้อแตกจังซี่นะ
คนอ้อแตกมันต้องเป็นเป็นบ้าเด้มันต้องไปถือบ่นุ่งเสื้อนุ่งผ้ามันต้องอันนี้
อืม
คนอ้อแตกที่แลนไปไหว้พระ
แม่อันนี้ว่าบักหลาถามแห้งเด้อ
ไม่ไม่ไม่ลูกมันเราไปทำบุญเขาอาจจะมองเห็นมุมหนึ่งที่ว่าแม่คือมักไปไหว้
เออ อะไรอย่างงี้เออ
เออทำไมถึงชอบไปนู่นนี่
อืม
สมมติว่าคำหนึ่งที่ที่หลวงตาสินทรัพย์พระสิ้นคิดจะบอกไว้ว่าอีน้องไม่ <laughs> นี่ขอขออนุญาตเอ่ยชื่อหลวงตาเนาะ
อืม เออ อืม
หลวงตาก็จะบอกว่ามันไปไหว้พญานาค
อืม
เออสมมติว่าแม่เป็นศิลปินใช่ไหมคะ
อืม
แม่อยากได้ตังค์เขาจ้างแม่ไปรำบวงสรวง
อืม
เขาจ้างแม่ไปอัดเสียงเพลงนะโมเทพบาดาลเพลงปู่เพลงย่าซึ่งแม่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบปู่จ๋าย่าจ๋าแม่ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนคือใคร
อืม
แต่มันเป็นคำที่แม่เรียกมาตั้งแต่น้องไม่เมืองชุมแพยังบ่ดัง
ครับ
ปู่เอ๋ยปู่ <laughs> ย่าเอ๋ยย่าแม่จะเป็นคนคือกุ๊กกิ๊กขี้เล่นสนุกสนานชอบ
อืม
โดยที่แม่ก็ดูตัวเองไม่ได้เหมือนกัน
เออ
แต่ในมุมตรงนั้นน่ะลูก
อืม
มันแฝงไว้ด้วยความสุขของคนที่จะมาดูแม่
เออ
ย่าจริงจังหลายเกิดเป็นคน
เออ เออเลิศ
ธรรมะบางครั้งที่ฉันพูดออกไปมันเป็นคำธรรมะ
เออ
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวโกรธคือโง่โมโหคือบ้าอาฆาตพยาบาทเป็นไฟที่เผาใจเราเองคือสอนตัวเองด้วย
อืม
สอนตัวเองด้วยว่าต้องต้องพยายามละสิ่งที่มันมันมันเป็นความทุกข์ของเราก็ละ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมลูกเรามีแต่พลังบวกและความสุข ในในภาพที่เขามองหรือเขาไม่ชอบเรามันเป็นสิทธิ์มันมันเป็นเรื่องของเขาเจ้าเจ้าว่ามาข่อยมันก็เป็นเรื่องของเจ้าเมื่อก่อนถามว่าทุกข์ไหมทุกข์ที่สุดเลยกับกับกับที่เราพยายามที่จะเป็นคนดีทำดีนะแต่เอ๊ะทำไมมันก็ยังไม่ถูกใจเขาวะ
เออ เออ อืมอืมอืม
แต่พอมาตอนหลังเนี่ยลูกพอเขาศึกษาเรื่องธรรมะ
เข้ามา
หลายๆนี่กลายเป็นแบบว่ามาเลย ทุกข์คือธรรม มาเลย จนข้ามจนแบบว่าฮ่าจิตใจเบิกบานสดชื่นมีความสุขเงินมีน้อยก็มีความสุข
เออ
คนที่น่าอิจฉาที่สุดคือคนที่จิตใจสุขสงบร่มเย็นและอยู่กับวาระจิตของตัวเองได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าโฟกัสว่าโอ้คนมีเงินหลายเนี่ยต้องต้องมีความสุขมันไม่ใช่นะลูก
เออ
คนที่น่าอิจฉาที่สุดคือคนที่เห็นธรรมและคนที่อยู่ กับสิ่งแวดล้อมที่อบอุ่น
เออ
ด้วยความรักกรุณามุทิตาเมตตาอุเบกขา
อืม
ง่ายๆเลยคือจิตใจอย่าบอด
อืม
ถ้าคนจิตใจบอด อันนี้แรงไปหน่อยนะคะลูกแต่ว่าก็แล้วแต่มุมมอง
อืม
<laughs> ถ้ามันบอดมันก็มองไม่เห็นความดีของคนอื่น
เออ
มึงจะทำดีให้ตายกูก็ไม่ชื่นชมแต่อย่างแม่แม่พร้อมเสมอที่จะโอบกอดลูก
เออ
แล้วยิ่งเสียงอีสานเนี่ยแม่ไม่ได้ว่าก้าวแรกที่เดินเข้าไปลูกๆทุกคนเขามีพลังเสียงเขามีความสามารถเขาไม่ว่าเจ้าของเลย
เออ
แม่ครับกลับมาแม่ครับสอนหนูเด้อพ่อแม่ครับบอกผมเด้อ
ทุกคนความเอาวิชาให้วิชาให้เขาทายถอด
โอ้โห
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่แล้วฮะแปดนาทีขออีกสักห้านาทีได้บ่นั่นนะขออีกห้านาทีได้ได้ <laughs> แม่เอานี่นี่ระหว่างที่นั่งคุยกันพี่น้องครับผมแววตาแม่พันคนตาที่เป็นแผงใหญ่ๆนี่แม่ทำไมมันดูมีความสุขมากกว่าสามเดือนที่เราคุยกันวะ
ก็อันนี้อันนี้แม่ไม่รู้นะตอนแรกน่ะ
ทำไมแววตาแม่มันแบบ
แต่ มัน
มันมันมันเออมันประกายมาดูเป็นครั้งที่แล้วแม่เราสัมภาษณ์กันที่ท็อปไลน์วันนั้นอ่ะมันกลายเป็นแบบคนเศร้าหมองคนดูเครียดเครียดคนดูกังวลแต่ว่าแม่ก็ว่าแหละเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของครอบครัวที่จากไป
ประกายใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
คนข้างๆนั้นน่ะแต่ว่าวันนี้คือมันกลายเป็นแบบแววตาเธอแบบพร้อมแบบเออมันเปล่งประกายอันนี้ไม่ได้อวยได้พี่น้องแต่หมายถึงว่าแม่ดูมีความสุขกับการบอกชีวิตจะคอยคนอื่นฟังไหม
ใช่แม่อยากเอาชีวิตแม่เนี่ยเป็นเป็นวิทยาทาน
อืม
สอนลูกๆทุกคนในในช่วงจังหวะที่เขาเกิดมาเกิดมาพบกันเราต้องรักกันไว้ให้มากที่สุดลูกคนเรามาพบมาผูกพันและลาจากมันมีแค่นี้
อืม
สุดท้ายคนต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ
อืม
คุณมีโอกาสที่จะมีสัมพันธ์มิตรภาพอ่ะคุณโอบกอดกันไว้
อืม
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปทุกมื้อ
อืม
แล้วยายจะมาเสียเวลากับการเกลียดคนนั้นซังคนนี้อิจฉาผู้นี้ผู้นั้นใครได้ดีมีความสุขเราก็มีความสุข
อ่า
อันนั้นมันคือสุขที่ที่เกิดจาก
เออ
หัวใจ
ครับ
ถ้าถ้าถึงวันนี้จริงๆของแม่นะแม่แม่โคตรดีใจเลยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยด้วยตาเนื้อ
อืม
แต่เพื่อนทำให้แม่เห็น
อืม
เห็นจนแม่ตกใจอีแม่ใหญ่เราบอกหยอกแม่
ว่า
ไม่เขาคือว่าเธอถือเลขกระดอกกระเดียแท้
อืม
แม่ผู้ขาย่านเจ้าของเลยล่ะลังมือมันสี่รอบไหมแม่
อืมก็ก็ว่าอยู่
<laughs> นี่เออเขาสิว่าทราบว่าเธอเป็นปอบเดี๋ยวสันแม่
ก็จังว่าแล้วซึ่งเป็นน้องไม้เป็นปอบแน่น้องไม้ไข้ออดแตกแน่น้องไม้นั่นนี่โนนโอ้ถูกซาไปหลายเรื่อง
ถ้าคนคายอ้อแตกแล้วไปกราบหลวงพ่อเจริญเนี่ย
เออ
นะโมตัสสะแก้วสามประการเป็นที่เพิ่งพันเตไหมเพิ่งเจ้าคุณแก้วหน่วยสามแม่สวดอยู่สามปีสี่ปีมันจะแตกไหมหลวงพ่อจะรับเป็นลูกศิษย์ไหม
เออ นี่แหละอันนี้คำตอบชัดเจน
หลวงปู่พระมหาศิลาทำไมต้องโอ้ลูกสาวมาแล้วให้ร้องเพลงท้องแล้วก็เอาให้
อืม อืม
อีพ่อน่ะว่าแต่ไปกราบหลวงปู่น่ะ
ครับ
แล้วหลวงตาทำไมหลวงตาถึงต้องเมตตาแล้วก็เอาชีวิตแม่ไปนั่นมันนั่นไปไหว้พญานาคอีกแล้ว
เออ
เออหลวงตาด่าแม่ใส่คนหลายๆเนาะคนเป็นพันเนาะ
เออเหรอเออ เออ
หลวงตาเจ้าคะแม่กะตอนแรกแม่ก็รู้สึกนอยอยู่นะแต่พอมาตอนหลังเออหลวงตาสอนคนสิไปไหว้เยอะๆก็ดอกเดียแต่หัวเดียวก็ไปยากแล้วนี่หาหัวสามหัว
ครับ อืม อืมอืม เออเอาสิดีกว่าแม่มาแม่บอกมาเนี่ยผมเห็นความสุขของแม่ละมาเข้ามาไปต่อที่หน้าเวทีดีกว่าฤดูกาลนี่หาสิบเอ็ดปีเสียงอีสานกับคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพนี่ ผมสิได้เห็นอีหยังแน่กับโชว์ของคุณแม่เอาองสิเลยแล้วกัน
อืมลูกคะ
อืม
แม่บ่มีหยังที่ต้องโชว์ แม่เป็นตัวของแม่ได้ที่สุด
เออ
คือแม่สามารถปลดปล่อยแล้วก็ลูกๆทุกคนได้ ได้ ได้ความม่วนซื่นแหม
อืม
ถ้าฉากแม่ออกไปมัน
แม่เอาเอาแม่เล่แม่ก่อนแม่เล่เปิดตัวแม่จักจักเพลงอะไรลองจักเพลง
สาม
สามเพลงอ่ะมีเพลงอย่างแน่
นางเอกหมอลำช้ำรัก
ได้ตำนานเลยซอซอคิงชูหลุดมือ
แม่น สอยจริงๆลุง
ต่อมากับผลงานเพลง
แก้วแก้วใบเก่า
เอ้ยกับเพลงในตำนานอีกอีกหนึ่งผลงานเพลง
เต้นซัก เต้นซัก พ่อน่ะอยู่ไสสิเต้นซัก เต้นซัก
นี่เห็นบอกพี่น้องครับ ผู้ใดไปเมืองนอกไม่ล่อเลยก่อนเตยสามก่อนนี่คือรถดีเลย
แต่ลารักมานะลูก
มาบอ
เฝ้าคอยพี่โทร ฮัลโหล ฮัลโหล มางอ บ่มี
อุ้ย
อายมีซีรี เป็นปีแต่ตั้งตาคอย
สังวาสหนองไม้เมืองชุมแพแห้ง <laughs> ล่ำเรืองล่ำเรืองเป็นไงแสบบอขึ้นนี้ครับว่า
<laughs> โอ้มวน
เออเป็นไงเป็นไงแม่ล่ำเรืองปีนี้
มวนแฮง มวน มวนลูก มันก็เป็นตัวตนของเรา เป็นบทบาทที่แบบว่าเล่นกับอันแม่อ่อนเนาะแสงอรุณบุญอยู่เนาะ
อืม เออ อืม
แม่ดงสั่น เราก็ทุกคนแหมมันตอบรับหมด
อืม
แล้วน้ำอ้อย
ทุกคนดูเป็นหนึ่งเดียวกันเนาะ
น้ำอ้อยอย่างเงี้ย
อืมอืม
บอสแป้งอย่างเงี้ย ลูกเงี้ยทุกคนน่ารักแล้วแบบ
อืม อืม
มันเป็นกันเองแหมลูกมันมันความอบอุ่นที่เราหาที่ไหนไม่ได้อ่ะ
ครับ เออ ครับ
อันนี้ อันนี้แม่กล้าพูดเลย แล้วเด็กลูกผู้ชายแต่ละคนเขาอ่อนโยน
เออแป๊บนึงนะเขาจะไปหรือเปล่าสู้เอาไปเอาเขาเจอเลยตัวตัวละกดดัน
เขา เออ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  ก็ ก็ ก็ฝากแฟน เอฟ ซี แฟนรายการลูกเด้อ
แฟนต้องฝากแต่ว่าก่อนฝากเฟนี่อุ้มทองไปกินดองแฟนไหนแล้วข่อยกินหัวแม่มันมานะเพลงเนี้ยเจ้ารู้ไหมเนี่ย
โอ้ เหรอ ไม่รู้ ไม่รู้
เออเออเออเอาเหรอเออเออเอาเอา
อุ้ม อุ้มทองไปกินดองแฟน เจ็บปวดแสนสุดทรมาน
เออ
สองเดือนก่อนหน้านี้ น้องกับพี่ยังอยู่ด้วยกัน
นี่
หายหน้าตั้งแต่วันนั้น เธอทิ้งฉันไม่ลาสักคำ
นี่พี่น้องครับผมเดี๋ยวคุยกับคุณแม่น้องไม้ทุกครั้งแต่ว่าครั้งนี้ผมรู้สึกผมมีความสุขอีหลีไม่เครียดอ่ะรู้สึกแม่ก็ไม่เครียดกับผมด้วย
อืม ไม่มีอะไรเครียด
เออเอา
เลยแล้วทุกอย่างรับผิดชอบกับคำพูดตัวเอง
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะอธิบายเป็นคนที่ชัดเจน
อืม
ชัดเจนมาก
สัมภาษณ์ครั้งที่แล้วถึงทั่วโลกเป็นไงครับแม่คำถามถึงได้
เฉย
<laughs> โอเคครับ
ๆ แม่เฉยนะ
แต่ผมถึงทั่วโลกแห้งครับแม่ครับ
แล้วลูกอะรู้สึกยังไง แม่สัมภาษณ์กลับหน่อย
<laughs> ก็ เออรู้สึกว่าครับผมตามนั้นเลยครับไม่แต่ว่าดิพี่น้องครับผมออกตัวก่อนว่าผมด้วยความเป็นสื่อมวลชนเนาะผมทำหน้าที่ในการสัมภาษณ์ทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนได้ได้เป็นพื้นที่สื่อกลางในการแบบแม่กับบอกในมุมแม่
ค่ะ
หรือถ้าเกิดใครมีประเด็นต่อกันก็พูดในมุมของคนนั้น อยู่ที่ว่าคนนั้นจะฟังหรือเปล่า
ค่ะ
ที่สำคัญก็คืออยู่ที่ว่าคนนั้นจะเปิดใจในการฟังหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบนั้นว่าไม่แค่คนเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วย
ค่ะ
จริงๆอยากให้เปิดใจอืม
เอฟซี เสียงอีสานทุกคน
อืม
พลังบวกจากลูกๆทุกคน
อืม
มันเป็นพลังมหัศจรรย์ เป็นพลังของความรัก
อืม อืม
ของคนทั่วประเทศและทั่วโลก
ครับ
แม้แต่แม่ไม่เคยมีคนรักที่ปารีส
อืม
ฝรั่งเศส ตัดชุดให้
อืม
ชุดมงกุฎอะไร แม่ไม่ได้แม่ไม่ไม่มีปัจจัยที่ทำเอง
อืม
มีแต่เอฟซีทำให้ลูกมันมหัศจรรย์มาก
ยังมอแล้ว ครับ
แค่อย่างวันนี้ก็เหมือนกันไอ้ตัวเล็กที่มาน่ะเขาบอกว่ามิลินดาเขาก็บอกว่าถ้าแม่มาอยู่เสียงอีสานหนูจะคอย
อืม
support โอ้โหมันเป็นอะไรเป็นพลังมหัศจรรย์ขนาดขนาดนี้เหรอลูก
อืมอืม เนาะ
มันมหัศจรรย์นะ
มหัศจรรย์แม่อีหลี
สำหรับแม่นะ
เพราะว่ามันอาจจะเป็นคำว่าน้องใหม่ในยุค อี วี เอส
เออ
<laughs> แล้วมาสู่ยุคของเอ่อค่ายเพลงต่างๆจนมาปัจจุบันมาอยู่ท็อปไลน์แล้วคือถ้าเกิดหลายๆคนที่เป็นคอหมอลำหรือเป็นแฟนหมอลำเนี่ยมันเหมือนเห็นพัฒนาการของความเป็นน้องใหม่เมืองชุมแพซึ่งไม่รู้ว่ามาบอหรือหายแล้วหรือจมไปทางใดแล้วสุดท้ายพอมาอยู่เสียงอีสานมันกลายเป็นแบบฟ้าเปิดอีกเทื่อนึง
โอ้สุดๆเลยลูก
เนาะมันคือแบบนั้นเนาะแม่เนาะ
เทวดายังยังยังอำนวยอวยพรเกินเกินจริงไปไหม
เออ เออ
แล้วแม่ก็มีความรู้สึกลึกของแม่เองนะว่ามันจะดีขึ้นดีขึ้นดีดีไปกว่านี้อีก
อืม
เยอะกับพลังความรักกับพลังความบวก กับลูกๆแดนเซอร์
อ่า อ่า
เด็กๆทุกคนเลย แม่ครับแม่ดีใจที่มีแม่แบบโอ้อะไรวะเรามีเรามีอิทธิพลกับเขาขนาดนี้เหรอ
อืม เออเอาก็สั่นให้แม่แบบโฮความสุขนี่ไปจนจบฤดูกาลแล้วผมก็สิไปจอบเมืองเรื่อยๆรวมถึงสักกลางฤดูกาลขออนุญาตไปอัปเดตอีกหน่อยนะ
ได้ได้ ได้
มื้อนี้เขามีเวลาหน่อยเพราะว่าอยู่กรุงเทพมันสิเป็นแบบกระชั้นชิดแต่ถ้าเกิดไปเล่นเสียงอีสานตามแถวบ้านแถวยังสิไปนั่งโซยาวๆเลยเด้อ
ได้ลูก ได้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 
โดยเฉพาะเรื่องธรรมะ
ได้ลูก
เนาะเนาะแม่เนาะเอามื้อนี้ฝากให้ได้แม่ครับคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพกับความเป็นเสียงอีสาน
ได้ได้ ค่ะ ค่ะน้องใหม่เมืองชุมแพเสียงอีสานค่ะถูกถูกแม่บอกว่าถูกคนถูกที่ถูกเวลา มันจะมีคุณค่าและทรงพลัง ซึ่งพลังดีๆนะลูกเขาบอกว่าศีลเสมอคนเราก็ได้เจอกันนั่นแหละเอาง่ายๆแม่จะใช้คำนี้ตลอดว่าพระพ่อพาผีพ่อผี
อืม
มันอยู่ที่มุมมองของคนที่จะเลือกดู
อืม
แต่ถ้าคนน่ะถ้าถ้าอย่าไปดูคนอื่น อย่าไปมองแต่คนอื่นให้มองตัวเอง ลองนั่งหลับตาลึกๆดูลมหายใจดูความคิดของตัวเองแล้วมันจะเกิดสติปัญญาว่าการคนเฮาส่วนมากจะส่งจิตออกไปแต่ข้างนอก ไปไปไปอยากให้คนนี้เป็นจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซั้นซั้นอยากให้ถูกใจตัวเองทั้งตัวเองไม่เคยมองที่จิตของตัวเอง
อืม
แล้วการปรุงแต่งหลวงตาจะสอนเสมอมารผู้พินิจคือความคิดของเราเนาะเฮาคิดเองเฮาปรุงแต่งเองเฮาก็ทุกข์แต่ถ้าเฮาอยู่บนโลกของความสุข เหมือนแม่เจอมาทุกอย่างในชีวิตเรื่องราวกงล้อชีวิตแม่มันลงจนสุด
อืม
สุดนะวันหนึ่ง โอ้ยลูกมันแล้วมันก็เจอเหมือนเหมือนเหมือนใส่คำว่าฟ้าหลังฝนได้ แม่กล้าพูดเลยคำนี้ และแล้วฟ้าเปิดใช่ไหมลูกๆ เอฟ ซี แบบแม่เขาก็บอกแม่หน้าตาแม่เฮ้ยมันมันเปลี่ยนติวะเขาก็บอกแม่ทำไมแม่สดใสเออแม่สดใสเหรอลูก
อืม อืม
แม่มี <laughs> แม่มีพลังของความสุข
อืม อืม
เอาที่ลูกแม่ถูกหวยหรือเปล่า
เออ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 
<laughs> มันก็ไม่เป็นจุดนี้หรือเปล่ามันก็ทุกอย่างประกอบกันหมดนั่นแหละลูก
อืม
ถูกที่ถูกเวลา
เนาะแล้วก็
คุณค่าและทรงพลัง
ถูกต้องโอ้อันนี้ภาพที่ชัดเจนเลยนะฮะเมื่อนี้ได้เห็นสิ่งนี้แล้วแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่อัปเดตกันเสมอได้ไหมเด้อหรือถ้าเกิดมีอะไรหลังบ้านก็ทักไปหานะฮะ แต่แม่เราไม่ค่อยเล่นเองหรอกเออเนาะเออเออเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะครับผมวันนี้ขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ
ใช่ค่ะลูก ค่ะ ค่ะลูกค่ะขอบคุณมากลูกขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ